HoYoverse กำลังจะพลิกโฉมอุตสาหกรรมเกมอีกครั้งด้วยโปรเจกต์ลึกลับที่ชื่อ Genesis ที่มาพร้อมกับความสมจริงแบบไม่มีใครเทียบ นี่คือข่าวใหญ่ที่แฟนๆ Genshin Impact และ Honkai: Star Rail คงอดรอไม่ไหว เพราะดูเหมือนว่าบริษัทพัฒนาเกมระดับโลกนี้ยังไม่หยุดสร้างจักรวาลแห่งความบันเทิงของตัวเอง และตอนนี้พวกเขาพร้อมเปิดตัวเกม MMO Fantasy ที่สมจริงเต็มรูปแบบ ซึ่งใช้เทคโนโลยี Unreal Engine ห้า เป็นหัวใจหลัก และอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญจากสไตล์อนิเมะที่เราคุ้นเคยไปสู่โลกภาพสมจริงที่ดูเหมือนจริงจนแทบสัมผัสได้เลยทีเดียว แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจมากขึ้น เพราะข้อมูลเกี่ยวกับ Genesis นี้ถูกเปิดเผยผ่านโฆษณาภาษาจีน ซึ่งอาจเป็นแค่ชื่อรหัสหรือชื่อชั่วคราวของโปรเจกต์เท่านั้นเอง ผู้ใช้ชื่อ เอช เอ็กซ์ จี ที่เป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือในชุมชนเกมโฮโยได้ช่วยแปลรายละเอียดบางส่วนออกมา และมันบอกว่าเกมนี้เป็น MMO โลกเปิด Open World หมายถึงเกม Multiplayer Online ที่ให้ผู้เล่นสำรวจโลกกว้างใหญ่ได้อย่างอิสระไม่ใช่แค่เดินตามเส้นเรื่องเดียว ที่มาพร้อมระบบ พี วี พี การต่อสู้แบบผู้เล่นกับผู้เล่นที่ตื่นเต้นและท้าทาย การต่อสู้กับอสยักษ์ที่ต้องใช้กลยุทธ์ร่วมทีม และเทคโนโลยี เอ ไอ ขั้นสูงที่เข้ามามีบทบาทในทุกด้านของเกม เพื่อให้ทุกอย่างรู้สึกมีชีวิตชีวาและตอบสนองต่อการกระทำของผู้เล่นอย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับผู้ที่ยังใหม่กับโลกเกม MMO ผมอยากอธิบายเพิ่มเติมว่า MMO ย่อมาจาก Massively Multiplayer Online ซึ่งเป็นเกมออนไลน์ที่รองรับผู้เล่นจำนวนมาก พร้อมกันในโลกเดียวกันสัมผัสได้จากตัวอย่างเช่น World of Warcraft ที่ผู้เล่นนับล้านคนได้มารวมตัวสร้างเรื่องราวของตัวเอง หรือจะเป็นเกมแนวแอคชั่นอย่าง Final Fantasy สิบสี่ ที่เน้นการต่อสู้และการผจญภัยแบบกลุ่มใหญ่นอกจาก นี้ยังมีการพูดถึงระบบพิเศษอย่าง Intellectual เอ็น พี ซี ตัวละครไม่ใช่ผู้เล่นที่ฉลาดและตอบสนองได้อย่างสมบูรณ์ และแนวคิด Artificial Intelligence Team Stimulated Ecosystem ซึ่งแสดงถึงความตั้งใจของ HoYoverse ที่จะสร้างระบบนิเวศภายในเกมที่ใช้ เอ ไอ เพื่อจำลองโลกที่มีชีวิตจริงมากขึ้นยกตัวอย่างเช่น เอ็น พี ซี ที่อาจเรียนรู้พฤติกรรมของผู้เล่น และปรับการโต้ตอบให้เหมาะสมทำให้การสนทนาหรือภารกิจรู้สึกไม่ซ้ำซาก และยังคาดว่าจะนำเทคโนโลยี เอ็น พี ซี อัจฉริยะจากความร่วมมือกับ NVIDIA มาใช้เพื่อให้การสื่อสารกับตัวละครในเกมสมจริงยิ่งกว่าเดิมเหมือนกับว่าคุณกำลังคุยกับเพื่อนคนจริงๆในโลกแฟนตาซีเลยทีเดียว แม้ว่าขณะนี้เรายังไม่มีภาพเกมเพลย์หรือรายละเอียดทางการอย่างเป็นทางการเลยนอกจากภาพศิลป์ที่แสดงให้เห็น พายุสีดำขนาดมหึมาเหนือผืนดินโคลน ที่ดูน่ากลัวและน่าตื่นเต้นแต่หลายคนในชุมชนเกมคาดว่า Genesis อาจมีความคล้ายกับเกมยอดนิยมอย่าง Black Desert เกม MMO ที่เน้นการปรับแต่งตัวละครและการต่อสู้ พี วี พี ที่เข้มข้น หรือ Lost Ark ที่มีระบบต่อสู้ไดนามิกและเรื่องราวแฟนตาซีที่ลึกซึ้ง มากกว่าตัวอย่างอนิเมะสไตล์ที่ HoYoverse เคยสร้างมาก่อน ซึ่งอาจทำให้เกิดข้อถกเถียงกันไม่น้อยเลยทีเดียว และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม การหันมาพัฒนาเกม MMO แบบเต็มรูปแบบถือเป็นก้าวกระโดดใหม่ของ HoYoverse หลังจากที่พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลในตลาดเกมกาชา ระบบสุ่มไอเทมที่ผู้เล่นต้องใช้เงินจริงเพื่อเปิดกล่องและได้ไอเทมหายากอย่างใน Genshin Impact ที่สร้างรายได้หลายพันล้านดอลลาร์ ด้วยการทำเงินแบบกาชาจากเกมอย่าง Genshin Impact และ Honkai: Star Rail แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครยืนยันแน่ชัดว่า Genesis จะมีระบบกาชาด้วยหรือเปล่า เลยแต่หลายคนคาดการณ์ว่าบริษัทอาจคงเอกลักษณ์นี้ไว้เพื่อรักษาแหล่งรายได้หลัก Ark ซึ่งจุดนี้เองที่อาจจุดประกายความเห็นแตกต่าง บางคนเห็นว่าเป็นการรักษาสมดุลที่ดี แต่บางคนอาจมองว่ามันเป็นการผูกพันผู้เล่นกับการใช้จ่ายที่อาจไม่ยุติธรรม และที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องถกเถียงได้ง่าย จากข้อมูลการประกาศรับสมัครงานสำหรับ Genesis ดูเหมือนโปรเจกต์นี้จะยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนา แต่ด้วยงบประมาณที่สูงลิบและประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากเกมก่อนหน้านี้ทำให้ HoYoverse ถูกจับตามองว่าจะสร้าง MMO คุณภาพสูงที่สามารถแข่งขันกับเกมระดับโลกได้หรือไม่ ซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก เพราะในวงการเกม MMO นั้นต้องใช้เวลาและความใส่ใจในการพัฒนามากยกตัวอย่างเช่น New World ที่ใช้เวลาหลายปีในการปรับปรุงจนกลายเป็นเกมที่ได้รับความนิยม หรือจะเป็นตัวอย่างล้มเหลวอย่าง Anthem ที่เผชิญปัญหาทางเทคนิคจนต้องปรับปะ รุงใหญ่และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีข่าวสารเพิ่มเติมทีมงานของเราที่ This is Game Thailand จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนติดตามได้ทันทีที่เว็บไซต์นี้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดิสโกแลนด์ ดอท คอม สแลช ครับ ยอหรือ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดิสโกแลนด์ ดอท คอม สแลช สแลช ยอริ สแลช เขียนโดยนักเล่นเกมที่ไม่จำกัดประเภทและแพลตฟอร์ม กลับไปด้านบน คุณคิดว่า HoYoverse จะประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงไปสู่เกม MMO แบบสมจริงไหม หรือว่าการละทิ้งสไตล์อนิเมะที่เป็นเอกลักษณ์อาจเป็นความเสี่ยงที่คุ้มค่า และถ้าถามถึงระบบกาชาคุณเห็นด้วย หรือไม่ว่ามันควรถูกนำมาใช้ในเกมแนวใหม่นี้เพื่อรักษารายได้ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างและมาถกเถียงกันหน่อยสิครับ เพราะทุกมุมมองล้วนมีค่าทั้งนั้น